สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดตรัง
โฉนด เพื่อสามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นำมาพัฒนาที่ดินและอาชีพ
มอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่
เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว
2567 จำนวน 103 ราย 121 แปลง เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรผู้ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตร ที่ศาลาประชาคมอำเภอวังวิเศษนะคะ จังหวัดตรัง นายทรงกลด สว่างวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานกล่าวและแสดงความยินดีแก่เกษตรกร การมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ 2567 เพื่อส่งมอบความสุข มอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดตรัง นายอำเภอวังวิเศษ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมเป็นเกียรติในพิธี
มวลชนของเราแล้วก็รับมอบกันได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะท่านสสชวน
สอบถาม
มอบเลยค่ะสอบถาม
สอบถามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ยิ้มหวานๆได้เลยค่ะวันนี้ จริงๆนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลก็มีเยอะนะพี่จา
มีเยอะมาก
อย่างเมื่อวานนี้ก็มีคลินิกแม่มี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งประเดิมไปที่อำเภอเมืองตรังนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ยิ้มหวานๆ
ค่ะ
นะคะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตรังเขต 1นะคะ แล้วก็มีหัวหน้าสมาคมด้วยนะคะวันนี้ ร่วมกันขับเคลื่อนแบบนี้ค่ะ เรามอบกันยิ้มหวานๆ
มองกล้องค่ะ
ไม่ต้องมองพิธีกรสองคนนะให้มองกล้องนะคะ
ค่ะมองกล้อง
ค่ะแล้วมองกล้องค่ะยิ้มหวานๆให้กับกล้องนะคะ
ค่ะ
พูดถึงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับนะคะบอกเลยว่าท่านต้องห้ามพลาดนะห้ามพลาดได้นะคะในช่วงที่วิทยากรจะบรรยายนะคะรับมอบแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันได้เลยค่ะสักครู่นี้เช็คกับทางเจ้าหน้าที่สปก.แล้วนะคะตรวจสอบรายชื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนไม้มีค่าไม้แดงอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราถึงยังไม่ได้รับนะคะ ยิ้มหวานๆที่บอกนะคะภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดตรังนะคะขออนุญาตดูแบบว่าเป็นกดไลค์หนึ่งรูปนะคะแล้วเดี๋ยวภาพต่อไปและต่อไปจะเป็นภาพเย่นะคะเดี๋ยวพิธีกรจะให้สัญญาณ 3 2 1แล้วก็เย่ ค้างไว้ก่อนนะคะ ค้างไว้ก่อนนะคะ ช่างภาพของเราโฉนดเพื่อการเกษ ในการส่งเสริมอาชีพนะคะวันนี้เรามีเรียกว่าเครื่องมือทำมาหากินแล้วนะคะที่เป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลนะคะ
ยินดีตรงนี้ก็คงเป็นถึงเรื่องปลาบปลื้มมากกว่านะครับ เพราะว่าเท่าที่ชีวิตรับราชการมานะครับ ก็ได้รับทราบนะครับถึงปัญหาที่มันสั่งสมของพี่น้องเกษตรกรมาโดยลำดับนะครับ ตั้งแต่เยอะนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกครั้งนะครับที่มีการเรียกร้องอะไร เราก็จะลงพื้นที่นะครับไปว่า นะครับกระทรวงเกษตรมีหน่วยงานระดับกรมเกือบ20 กรม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มองว่าราชการไทยมีความสำคัญของคนส่วนใหญ่ของประเทศ นะครับปลัดกระทรวงทุกท่านผู้ว่าทุกท่านก็ไม่ได้ว่าจะได้ คนที่ได้ ทุกคนที่มาดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาเคยถามผมนะครับอดีตอธิบดีกรมที่ดินเพราะอะไร นะครับ ก็ บางคนอาจจะคิดว่าท่านต้องใส่ชุดนี้เพื่อคนส่วนใหญ่ของประเทศ ตรงนี้ผมก็ตอบไม่ผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 กำหนดบรรทัดฐานไว้ว่า ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องได้เครื่องราชกระทรวงเกษตรผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรผมบอกเองแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ แสดงความยินดีนะครับกับพี่น้อง